สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ ค่ะวันนี้นะคะดิฉันขอ ไพ่อ่านพลังงานนะคะ ของผู้ที่เข้ามาชม Random นะคะว่า คนของคุณ ชอบ หรือประทับใจสิ่งใดที่สุดในตัวคุณที่เขาหาจากคนอื่นไม่ได้เลยนะคะ คุณเป็น The Empress นะคะคุณมีความ เป็น คนที่เพียบพร้อมนะคะเป็นคนที่ มีพลังแห่งการเยียวยารักษานะคะ และเป็นคนที่ มี นะคะ พลังแห่งการหล่อเลี้ยงและเติมจิตใจเขาไม่มีใครทำได้อย่างคุณนะคะ คุณเป็นคนที่มีจิตวิญญาณสูงส่งนะคะ มีความเป็นแม่สูงเป็นคนที่มีความ คุณเป็นผู้ให้อะค่ะ ไม่มีใคร ให้ในสิ่งที่พิเศษ ให้กับเขาได้อย่างคุณนะคะคนอื่นอาจจะฉาบฉวยนะคะแต่คุณ ให้บทเรียนชีวิตกับเขาค่ะ โดยเฉพาะบทเรียน ในการพัฒนาตัวเอง บทเรียนในการรักษาเยียวยาจิตใจตัวเอง บทเรียนที่คนคนหนึ่งสามารถเติมเต็มจิตใจให้กันและกันได้นะคะนั่นคือคุณที่เขาไม่สามารถที่จะหาจากใครได้เลย มีสิ่งใดอีกคะที่ เขาไม่สามารถหาจากคนอื่นได้นอกจากคุณเท่านั้นนะคะ คุณพิเศษยังไง ในสายตาของเขา คุณ เป็นคนที่ ไม่กลัวที่จะเปิดเผยความปรารถนาและความรู้สึกของคุณให้เขารับทราบนะคะ คุณ มีแรงปรารถนา นะคะข้างใน ผลักดันคุณให้ทำ สิ่งที่ คนอื่นไม่กล้าทำนะคะคุณมีความรักเต็มล้นอยู่ในหัวใจและคุณยินดีที่จะหยิบยื่นแล้วไม่กลัวความเจ็บความเสี่ยงนะคะ และคุณเป็น Nine of Cups Nine of Coins นะคะ คุณ เป็นคนที่ดีพร้อมคุณมีความเก่งคุณสามารถยืนหยัดด้วยตัวคุณเองคุณสามารถต่อสู้ชีวิตด้วยตัวคุณเองคุณไม่จำเป็นต้องพึ่งพิงผู้อื่นคุณมีพร้อมไม่ว่าจะเป็นรูปสมบัติ สติปัญญาที่มีอยู่ในตัวคุณการศึกษานะคะ รูปร่างหน้าตาฐานะของคุณไม่ด้อยไปกว่าใครนี่คือความพิเศษของคุณที่เขามองเห็นนะคะ นอกจากสิ่งที่เป็นสิ่งภายนอกและคุณก็ยังมี ความเป็น Knight of Cups ซึ่ง คุณ รอหยิบยื่นนะคะคุณมีความเป็นหนุ่มสาวในหัวใจข้างในความปรารถนาของคุณนะคะพร้อมที่จะหยิบยื่น ความรัก ความใคร่ความเสน่หาให้กับเขานะคะ คุณ แล้วคุณก็พร้อมที่จะปรับเปลี่ยนปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะ เพื่อก้าวไปสู่สิ่งใหม่ นะคะ และคุณ ก็ มีความ ทะเยอทะยาน ขยันขันแข็งในการทำงาน รวมทั้งใส่ใจในความสัมพันธ์กับเขานะคะและคุณก็เป็นคนที่ มีความเป็น Hermit นะคะคือ คุณ เป็นคนที่มีความสงบนิ่ง และมีการตื่นรู้ ในฝ่ายจิตวิญญาณ และ ความเข้าใจที่คนอื่น ไม่สามารถ เข้าใจได้ นะคะคุณมีความล้ำลึก และคุณมีความสงบนิ่งนะที่สยบ คนของคุณได้นะคะนี่คือ สิ่งที่ คนของคุณนั้น ไม่สามารถ ที่จะหาใครได้อีกแล้วที่ครบเครื่องอย่างคุณ และเขาประทับใจ และอยู่ในใจของเขา ตลอดไปโดยเฉพาะ หนึ่งความเป็น คุณสามารถเติมเต็มให้กับใจเขาได้นะคะเยียวยารักษาใจความทุกข์ความเจ็บปวดเขาเห็นคุณแล้วเขามีความสุขสดชื่นนะคะ และคุณก็ มีความรัก ให้กับ เขาเสมอคุณเป็นคนที่มีความเพรียบพร้อมเก่งทุกๆด้านพึ่งพิงตัวเองได้นะคะ และ คุณพร้อมที่คุณ มีการเกิดใหม่นะคะ พร้อมที่จะปรับปรุงเปลี่ยนแปลง พุ่งสู่ ความเป็นผู้รู้และสัพพัญญู อย่างที่คนอื่นนั้น ไม่มีอย่างคุณ นะคะคุณมีความเข้าใจบางอย่างได้อย่างลึกซึ้งและเขาสามารถสัมผัสได้นะคะ ค่ะนี่คือสิ่งที่ คุณความพิเศษของคุณที่คนอื่น ไม่มี นะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะขอเอาใจช่วยทุก ท่านนะคะและขอขอบพระคุณสำหรับการติดตาม การเข้ามาอยู่เป็นเพื่อนกัน การกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะคะขอจักรวาลอวยพรคุณ นะคะสำหรับคนที่เข้ามาชมแต่ว่ายังไม่ได้ subscribe จักรวาลก็รักคุณเหมือนเดิมนะคะแต่ถ้าหากว่าคุณ subscribe ด้วย แล้วก็ไม่ข้ามโฆษณา ก็ขอให้จักรวาลนั้นรักคุณมากกว่าเดิมค่ะขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ